แมทธิว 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 สวัสดีครับแมทธิว
สวัสดีครับแมทธิว พวกเรา A55 Podcast ผม เอ็ดเวิร์ด
ผมฮันเตอร์
สำหรับสาระก่อนนอนในวันนี้คือเรื่อง Sodium Sodium เป็นธาตุหมู่ที่ 1 อยู่ในหมู่โลหะอัลคาไลน์เป็นโลหะอ่อนสีเงิน มีเลขมวล 11 เลขอะตอม 22
Sodium สามารถนำความร้อนและไฟฟ้าได้ดี Sodium ถูกใช้ประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวัน โดยจะเป็นในรูปแบบของสารประกอบต่างๆ เช่น Sodium คลอไรด์ใช้ในการปรุงรสอาหาร Sodium ไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาที่ใช้ในการทำขนม
ถึงแม้ว่า Sodium จะเป็นแร่ธาตุที่สำคัญ แต่ถ้าหากบริโภคมากเกินไป จะทำให้ร่างกายได้รับอินซูลินมากเกินความจำเป็น อาจทำให้เกิดโรคเบาหวานและโลหิตความดัน ขอบคุณที่รับฟัง
A55 Podcast สาระดีๆ
A55 Podcast สาระดีๆที่มีให้คุณทุกคืน
ที่มีให้คุณทุกคืน
แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ